นั่นมันไอ้เจ้าพวกเด็กๆ ฉันจะกินพวกมันให้ได้ ฉันจะตามล่าพวกมันโดยที่พวกมันยังไม่รู้ตัว เดี๋ยวรอให้พวกมันเผลอก่อน ตอนนี้คือให้มันเล่นเพื่อความสบายใจ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปจัดการพวกมันให้ทุกคนให้ได้ <laughs> เด็กบ้า ฉันจะกินพวกแก ไอ้เจ้าพวกเด็กบ้า เราต้องกินมันให้ได้ ฉันจะกินพวกแกให้ได้ เจ้าพวกเด็กบ้า ครับ เอ้ย อยู่ เอ้ย อยู่ จะเบ้อ ครับ มันไปแล้ว มันไปอื่นแล้ว เอ้ย พวกแก ฉันต้องฆ่าพวกแกให้ได้ ฉันจะไปกินพวกแก ฉันเจอมันแล้ว ไปไหนกันหมดวะ เอาไปไหนกันหมด เฮ้ย ในบ้านก็ไม่มี อยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย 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 เอื้อ โอ้ เอื้อ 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 ฉันยอมแพ้แล้ว ฉันยอมแพ้แล้ว เจ้าหน้าบี้ ลงมา ลงมา อ้าย